บทที่ 1851 นางเซียวกำลังเวียนหัวอย่างหนักทั้งเหม็นกลิ่นตัวของสามสาวทั้งโดนจางกุ้ยเฟิงตบ เธอคาดไม่ถึงจริงๆว่าหลังจากที่เธอได้พูดจาดูหมิ่นจางกุ้ยเฟิงมากมาย จะมาลงเอยแบบนี้ก่อนหน้านี้จางกุ้ยเฟิงไม่ได้คิดทำอะไรตัวเธอเลย โดยไม่คาดคิดเมื่อเธอกำลังอ้อนวอนเพื่อแสดงความสงสาร เธอได้ไปสัมผัสต่อมผกผันของเธอโดยไม่ได้ตั้งใจ แม้ว่าจางกุ้ยเฟิงจะไม่มีวัฒนธรรมแต่เธอก็เป็นลูกสาวที่กตัญญู เรื่องของเรื่องแม่ของเธอถูกบังคับให้ฆ่าตัวตายโดยการกินยาพิษ พอทราบข่าวเธอก็รีบเดินทางกลับจากบ้านสามี ตอนนั้นแม่ของเธอป่วยหนักและกำลังสิ้นหวัง ในโรงพยาบาลแม่ของจางกุ้ยเฟิงบอกเธออย่างอ่อนแรงว่าเธอต้องการกลับบ้าน โดยบอกว่าเธอรู้สึกไม่สบายใจในโรงพยาบาล จางกุ้ยเฟิงรู้ว่าแม่กำลังจะตาย เมื่อเธอกำลังจะตายสิ่งที่เธอต้องการทำคือประหยัดเงินบางส่วนให้กับครอบครัวของเธอ และไม่ต้องการปล่อยให้เธอตายในโรงพยาบาล เธอต้องการพาแม่ของเธอกลับไปบ้านสามี ดูแลแม่ให้ดีๆสัก 2-3 วันและปล่อยให้เธอผ่านช่วงสุดท้ายของชีวิตไปซะ แต่แม่ย่าของเธอคัดค้านอย่างรุนแรง โดยเฉพาะอย่างยิ่งแม่ย่าที่ตะโกนใส่เธอทางโทรศัพท์ โดยบอกว่าถ้าเธอกล้ารับแม่กลับมาที่นี่ เธอจะไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะเข้าไปในบ้านด้วยซ้ำ ส่วนน้องชายของเธอก็กลัวภรรยาไม่ยอมให้แม่กลับมาที่นี่ เพราะกลัวแม่ตายในบ้านของตัวเอง ในท้ายที่สุดจางกุ้ยเฟิงทำได้เพียงพาแม่ของเธอกลับไปที่บ้านเก่าที่ถูกทิ้งร้างมาหลายปี ในบ้านหลังเก่าจางกุ้ยเฟิงพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเช็ดร่างกายของแม่ด้วยน้ำอุ่น และสวมเสื้อผ้าที่สะอาดอีกทั้งยังทำบะหมี่หนึ่งชามกับไข่ให้เธอ หลังจากที่แม่กินบะหมี่เสร็จในชามนั้น แม่ก็จับมือเธอและพูดกับเธอด้วยความพอใจว่า เด็กดีของแม่ขอแม่หลับสักพักนะ พอหลับแล้วหลังจากนั้นเธอก็ไม่ตื่นอีกเลย ในวันนั้นจางกุ้ยเฟิงร้องไห้ทั้งน้ำตา หลังจากที่เสร็จสิ้นงานศพของแม่จางกุ้ยเฟิงก็ทุบตีน้องสะใภ้ที่เป็นต้นเหตุ จากนั้นก็ถูกส่งตัวมาที่ศูนย์กักกัน เป็นเพราะความกตัญญูกตเวทีของเธอ เมื่อเธอได้ยินว่าหมาหลันไม่กตัญญูต่อหญิงเซียว เธอก็รู้สึกเห็นใจและเกลียดหมาหลันในเวลาเดียวกัน โดยทั่วไปแล้วผู้หญิงคนนี้เป็นเพียงหญิงชาวนาธรรมดาธรรมดาที่เลอะเทอะและไม่มีการศึกษาแต่เธอเคารพมารดาที่เสียชีวิตของเธอเสมอและเคารพในความเป็นมนุษย์ในหัวใจของเธอ แม้ว่าเธอจะอารมณ์ร้ายแต่เธอก็ไม่ได้เป็นคนเลว เธอสามารถทนต่อการดูถูกจากหญิงชราเซียวได้ แต่ใครก็ตามที่ทำให้แม่ของเธอขุ่นเคืองเพียงเล็กน้อย เธอก็ไม่สามารถทนต่อมันได้ หญิงเซียวเพิ่งกล่าวว่าการตายในห้องที่ดีกว่าเท่านั้นที่เธอจะเกิดใหม่ในภพหน้ากับครอบครัวที่ดีได้ ซึ่งทำให้เธอนึกถึงแม่ของเธอที่เสียชีวิตอย่างอนาถในบ้านอิฐที่ทรุดโทรม เธอรู้สึกเสมอว่าแม่ของเธอซื่อสัตย์และใจดี แม้จะยากจนมาตลอดชีวิต อย่างไรก็ตามชะตากรรมของเธอช่างน่าอึดอัดใจ จริงๆเธอไม่เคยได้รับโอกาสดีๆในชีวิต และในที่สุดเธอก็ถูกลูกสะใภ้ผลักไสให้พินาศ เธอยังรู้สึกว่าที่มารดาเป็นเช่นนั้น แม้ว่าเธอจะเสียชีวิตในห้องที่ทรุดโทรมมากที่สุดในโลก แต่พระเจ้ามีตาเธอก็จะสามารถเกิดในครอบครัวที่ดีในภพหน้าได้ และจะมีความสุขตลอดชีวิตในชาติหน้า และสิ่งที่นางเซียวพูดเมื่อกี้โดยไม่ตั้งใจ ไม่เพียงแต่ปฏิเสธความเชื่อที่มั่นคงในใจของเธอเท่านั้น แต่ยังหมิ่นประมาทภาพลักษณ์อันศักดิ์สิทธิ์และความยิ่งใหญ่ของมารดาในจิตใจของเธอด้วย ดังนั้นเธอจึงทนไม่ได้และตบหญิงชราเซียว ในเวลานี้หญิงชราเซียวที่อยู่ๆก็ซวยเธอปิดหน้ามองไปที่จางกุ้ยเฟิงด้วยความขุ่นเคือง บทที่ 1852 แม้ว่าเธอจะรู้สึกรำคาญในใจมาก แต่ในเวลานี้แม้มอบความกล้าหาญ10,000แก่เธอ เธอก็ไม่กล้าทำอะไรกับจางกุ้ยเฟิง ผู้ใต้บังคับบัญชาของอู่ตงไห่กล่าวด้วยเสียงเย็นชาในเวลานี้ว่าที่เรามาที่นี่นี่เป็นคำสั่งของประธานอู่ที่จะเก็บทรัพย์สินในวิลล่านี้ทั้งหมดหมายถึงของมีค่าที่สามารถเคลื่อนย้ายได้ยกเว้นชิ้นส่วนที่ตกแต่งอย่างเข้มงวดรวมทั้งเตียงด้วยยกเว้นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่เช่นโซฟาเครื่องใช้ในบ้านอื่นๆของตกแต่งที่มีค่าทั้งหมดและไวน์ชั้นดีที่เก็บไว้ในห้องใต้ดินทั้งหมดจะต้องว่างเปล่าและไม่เหลืออะไรเลย เมื่อนางเซียวได้ยินสิ่งนี้เธอก็รู้สึกสิ้นหวังอย่างยิ่ง ตอนแรกเธอยังคงคิดว่าเธอไม่มีเงินเธอยังสามารถขายเครื่องใช้ในครัวเรือนในวิลล่าได้โดยเฉพาะไวน์ในโกดังในชั้นใต้ดินซึ่งขายได้อย่างน้อย1 ล้านแต่เธอไม่ได้คาดคิดว่าคนรวยอย่างอูตงไห่ก็ทำได้เช่นกันเขากังวลในเรื่องใดและก่อนที่ฉันจะพร้อมลงมือลูกน้องของเขาได้พบมันซะแล้ว นางเซียวพูดอย่างขมขื่น พี่น้องตัวน้อยคุณสามารถย้ายเครื่องใช้ในบ้านและอื่นๆออกไปได้แต่โปรดเก็บไวน์เหล่านั้นไว้ให้เราด้วย เพราะยังไงเราก็ชอบดื่มเครื่องดื่มบ้างเป็นบางครั้ง หัวหน้าเยาะเย้ยและพูดว่า มันเกือบจะหมดอยู่แล้วและคุณยังต้องการดื่มมันอีกหรือ คุณควรศึกษาวิธีการหาเงินและหาเลี้ยงชีพตัวเองด้วยนะ หลังจากพูดเสร็จเขาก็พูดกับคนสองสามคนรอบตัวเขาทันที เริ่มเคลื่อนย้าย อย่าทิ้งของมีค่าเล็กๆน้อยๆไว้ให้ฉันเห็น ได้ครับ ผู้ใต้บังคับบัญชาหลายคนเห็นด้วยทันที และจากนั้นพวกเขาก็เริ่มค้นหาอย่างบ้าคลั่งภายในบ้านพักอยู่ครู่หนึ่ง พวกเขายังนำรถบรรทุกพื้นเรียบสำหรับขนย้ายบ้านโดยเฉพาะ ใส่ของมีค่าทั้งหมดลงในกระบะจนล้นออกมาเล็กน้อย นางเซียวผู้เฒ่าไม่กล้าสร้างปัญหาใดๆเธอทำได้เพียงเฝ้าดูพวกเขาเคลื่อนย้ายสิ่งของในวิลล่าอย่างต่อเนื่อง ไม่เพียงแต่ย้ายไวน์ออกทั้งหมดแม้แต่ทีวีบนผนังก็ถูกถอดออกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นเครื่องใช้ในครัวเช่นหม้อและเครื่องใช้ทั้งหมดก็ถูกเอาไปโดยพวกเขา หญิงเซียวร่ำไห้และพูดว่า โอ้พี่น้องโปรดเก็บหม้อและกระทะสำหรับทำอาหารไว้ให้เราด้วย ชายคนนั้นพูดอย่างเย็นชา ทั้งหมดนี้เป็นเครื่องครัวนำเข้าจากประเทศเยอรมนี หม้อราคาหลายหมื่นดอลลาร์หากเก็บไว้ให้คุณคุณต้องขายหมดภายใน2 วัน หญิงเซียวร้องไห้และพูดว่า ถึงฉันจะขายยังไงฉันก็ขายหม้อไม่ได้หรอกไอ้งั่ง ชายคนนั้นพูดอย่างเหยียดหยาม เราไม่สนเรื่องนี้ถ้าคุณอยากทำอาหารคุณสามารถหาวิธีซื้อหม้ออีกใบได้ หลังจากพูดเสร็จพวกเขาก็ตรวจสอบแต่ละห้องอีกครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีของมีค่าเหลือแล้ว จากนั้นชายคนนั้นก็พูดกับคนของเขาว่า ใส่ของทุกอย่างไว้ในรถดูดีๆก่อนเดี๋ยวมันจะร่วงหล่น ผู้ชายหลายคนออกไปทีละคนและชายคนนั้นก็พูดกับจางกุ้ยเฟิงอีกครั้ง คุณอยู่ที่นี่ต่อไปได้อย่างมั่นคง แต่ประธานอูมีข้อกำหนดเพียงข้อเดียวสำหรับคุณ นั่นก็คือคุณต้องไม่ไปที่บ้านของคุณหญิงมาหลันบ้านหลังข้างๆนั่น หากเตือนไม่ฟังคุณจะเจอกับปัญหา พอถึงตอนนั้นอย่ามาร้องหาขอความเมตตา ทันทีที่จางกุ้ยเฟิงได้ยินเรื่องนี้เธอก็พยักหน้าอย่างรวดเร็วและพูดว่าไม่ต้องกังวลฉันจะไม่ไปรบกวนมาหลัน ปัญหากับมาหลันก่อนหน้านี้ทั้งหมดเป็นเพราะนางเซียวหญิงแก่ผู้เนรคุณดังนั้นฉันจะไม่ทำอย่างนั้นแน่นอน ชายคนนั้นพอใจและพูดว่าโอเคคุณไม่ต้องการห้องนอนบนชั้น3หรอกเหรอ จางกุ้ยเฟิงพูดอย่างตื่นเต้นโอเค ฉันเข้าใจแล้วไปไปพวกเราอย่าช้า หลังจากที่คนกลุ่มนี้จากไปหญิงเซียวก็ทรุดตัวนั่งลงบนพื้นและร้องไห้โอ้ชีวิตฉันทำไมมันขมขื่นจัง เซียวเวยเวยก็ร้องออกมาและพูดว่าคุณย่าคะอูตงไห่ทำมากเกินไปเขาต้องการจะเล่นกับเราอย่างชัดเจน เซียนหงเยนกล่าวในเวลานี้ว่าประธานอูอาจไม่ต้องการเล่นกับเราจริงๆในขั้นต้นเขายังจัดเตรียมผู้ช่วย3คนให้กับครอบครัวของเราโดยไม่คาดคิดคุณย่าของเธอไปทำให้พวกเขาขุ่นเคืองถึงขั้นเอาตายบัดนี้ไม่มีผู้ช่วยเหลือแล้วและบัดนี้มีศัตรูเพิ่มอีก3คน หญิงเซียวถามอย่างโกรธจัดอีเซียนหงเยนอีตัวที่ไม่เชื่อฟังกล้าชี้นิ้วมาว่าฉันเหรอ เซียนหงเยนเบื่อหน่ายกับความเย่อหยิ่งจองหองของหญิงเซียวมานานแล้ว เมื่อเห็นว่าหญิงเซียวโกรธตัวเองอีกแล้ว เธอก็โกรธจัดและสาปแช่งทันที โอ้อีแก่หนังเหี่ยวแก่จวนจะลงโลงอยู่แล้ว ยังมาแซงปากดีกับฉันอีกเหรอ แกมั่นใจตัวเองขนาดนั้นเชียวเหรอ ตอนนี้แกยังคิดว่าตัวเองคือคุณหญิงใหญ่เซียวหรือไง ตอนนี้ยากจนไม่มีจะแดกอยู่แล้วยังมากล้าสามหาวอยู่กับฉันที่นี่ ฉันจะบอกให้นะฉันไม่ได้เป็นหนี้บุญคุณครอบครัวเซียวครอบครัวซวยของคุณนะ บทที่ 1853 หญิงเซียวนึกไม่ถึงว่าเซียนหงเยนผู้ซึ่งทนมือทนตีนเธอมาตลอดจะกล้าท้าทายตัวเอง ในเวลานี้เธอรู้สึกโกรธในใจแต่เธอไม่กล้าจะพูดอะไรมากไปกว่านี้ เมื่อรู้ว่าเซียนหงเยนไม่ได้อ่อนข้อเพื่อรองรับระบายอารมณ์ให้เธออีกต่อไป ถ้าฉันปฏิบัติต่อจางกุ้ยเฟิงให้ดีขึ้นในตอนแรก ตอนนี้ทั้งสามคนคงจะเป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ของตัวเองไปแล้ว และเซียนหงเยนจะไม่กล้าขึ้นเสียงกับตัวเองแน่นอน น่าเสียดายที่ฉันได้สร้างศัตรูกับจางกุ้ยเฟิง และคนอื่นๆไปแล้ว ถ้าฉันทำให้เซียนหงเยนขุ่นเคืองอีกครั้งในเวลานี้ ฉันคงไม่สามารถหาผู้ช่วยของฉันได้อีกแล้วจริงๆดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงพูดอย่างโกรธเคือง ฉันไม่ต้องการที่จะทะเลาะกับเธอ ให้พาฉางเซียนและไหหลงกลับไปที่ห้องได้แล้ว เซียวฉางเซียนเกือบจะร้องไห้อยู่แล้ว นี่แม่คุณยังจำฉันได้อยู่อีกหรือฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ แม่งเอ้ยคนตั้งเยอะตั้งแยะเดินข้ามหัวกูไปมาไม่คิดจะหามฉันเข้าไปข้างในเลย หญิงเซียวรีบกล่าวว่า เวยเวย หงเยนโปรดพาฉางเซียนกลับไปที่ห้องและให้เขาพักผ่อน ทั้งสองพยายามยกเซียวฉางเซียนขึ้นลิฟต์เซียวเวยเวยอดไม่ได้ที่จะพูดกับจางกุ้ยเฟิงว่า คุณสามคนไม่คิดจะเข้ามาช่วยหรือ จางกุ้ยเฟิงพูดอย่างเฉยเมย ตอนแรกที่เราสามคนมาที่นี่เราอยากจะมารับใช้กับครอบครัวของคุณจริงๆ แต่คุณย่าของคุณไม่เต็มใจตอนนี้พวกเราสามคนอยู่ในสถานะเท่าเทียมกันกับคุณ จะช่วยหรือไม่ช่วยมันก็อยู่ที่เรา เรื่องนี้มันเป็นหน้าที่ของคุณ เซียวเวยเวยพูดอย่างโกรธเคือง ช่วยไม่ได้หรือไง จางกุ้ยเฟิงมอส่ายหัว ขอโทษด้วยความรักความศรัทธามันได้หายไปหมดแล้ว หลังจากพูดเธอพูดกับนางเซียวอีกครั้ง ห้องที่ใหญ่ที่สุดบนชั้น3จะเป็นของฉันนับจากนี้เป็นต้นไป นางเซียวเฒ่ายืนอยู่ที่นั่นด้วยน้ำตากลอเบ้า แต่เธอไม่กล้าพูดอะไร ท้ายที่สุดมันเป็นความผิดของเธอเองและเธอทำได้เพียงหุบปากและกล้ำกลืนฝืนทน มิเช่นนั้นแล้วจางกุ้ยเฟิงจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน หลังจากที่จางกุ้ยเฟิงเตือนนางเซียวเธอก็พาพรรคพวกทั้งสองขึ้นไปที่ชั้น3ผู้หญิงสามวัยในตระกูลเซียวไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องออกแรงอย่างหนักเพื่อย้ายทั้งสองพ่อลูกไปที่ชั้นสอง เพื่อให้สะดวกในการดูแลพ่อและพี่ชาย เซียวเวยเวยและแม่ต่างก็ช่วยกันย้ายทั้งสองขึ้นไปที่ห้องนอนใหญ่บนชั้นสองอย่างทุลักทุเล และปล่อยให้พวกเขานอนบนเตียงเดียวกัน ของใช้ส่วนตัวของนางเซียวถูกโยนออกไปนอกประตูบนชั้นสามโดยจางกุ้ยเฟิงมาสักพักแล้ว หญิงเซียวต้องการหาห้องแยกต่างหากบนชั้นสามด้วย แต่เธอไม่ได้คาดคิดว่าห้องอื่นๆบนชั้นสามจะถูกผู้หญิงอีกสองคนครอบครองอยู่ ในความสิ้นหวังครอบครัวเซียวไม่สามารถขีดเส้นตายให้พวกเขาได้เลย ทั้งสามอาศัยอยู่บนชั้นสามส่วนเซียวฉางเซียนและเซียวไหหลงอาศัยอยู่ในห้องนอนใหญ่บนชั้นสองและเซียวเวยเวยและเซียนหงเยนอาศัยอยู่ในห้องนอนชั้นสองอีกคนละห้อง และห้องนอนชั้นสองอีกห้องหนึ่งที่เหลือมอบให้นางเซียว หลังจากเสร็จจากเรื่องยุ่งๆครอบครัวทั้งห้าก็เหน็ดเหนื่อยและหิวโหย นางเซียวต้องการทานอาหารดังนั้นเธอจึงสั่งให้เซียนหงเยนรีบไปทำอะไรให้กินเถิดฉันหิวแทบจะตาลายแล้ว เซียนหงเยนสะอื้นและพูดว่าไม่มีอะไรให้ฉันทำอาหารแม่เมนูที่ฉันเตรียมไว้พิเศษอีผู้หญิงสามคนมันสวาปามหมดแล้วและตอนนี้หม้อและกระทะทั้งหมดถูกคนของอูตงไห่เอาไปอุปกรณ์ทำครัวตอนนี้มีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้นข้าวสารถุงที่บ้านก็ยังมีแต่ไม่มีหม้อหุงข้าวจะให้ฉันใช้อะไรทำหญิงชราเซียวถามอย่างหมดหวังในตู้เย็นไม่มีอะไรจะกินหรือกินแฮมสัก 2-3 แท่งดีกว่าหิวเอามาให้ฉันให้ไว เซียนหงเยนพูดอย่างรำคาญแม่คะคุณเป็นโรคสมองเสื่อมเหรอแม้แต่ตู้เย็นคนของอูตงไห่ก็ลากไปแล้วฉันจะเอาไส้กรอกแฮมให้คุณได้ที่ไหนแม่ให้เงินฉันสิแล้วฉันจะออกไปซื้อให้คุณ หญิงเซียวเพิ่งจำได้ว่าคนของอูตงไห่ได้ย้ายตู้เย็นทั้งหมดออกไปแล้วในตอนนี้ กล่าวอีกในหนึ่งตอนนี้คือในวิลล่าหาอะไรแดกไม่ได้อีกแล้ว เซียวไห่หลงรู้สึกเสียใจในเวลานี้ร้องไห้และพูดว่าแม่ครับ ผมหิวมากผมยังไม่ได้กินข้าวเลยตั้งแต่ผมออกไป บทที่ 1854 เซียนหงเยนอดไม่ได้ที่จะร้องไห้เมื่อเห็นสถานการณ์ที่น่าสังเวชของลูกชายของเธอ เธอสะอื้นและพูดว่าไหหลงแม่ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆที่บ้านไม่มีของกินเลยและของที่จะเปลี่ยนเป็นเงินก็ถูกคนของอูตงไห่เอาไปหมดนายจะให้แม่หาอะไรให้แกกินล่ะ เซียวเวยเวยร้องไห้และพูดว่าแม่ไม่อย่างนั้นพรุ่งนี้หนูจะไปหางานทำ เซียนหงเยนพยักหน้าและพูดว่าไม่เป็นไรที่จะหางานทำแต่เงินเดือนต้องรอเดือนหน้านะลูกนี่มันก็ใกล้เทศกาลตรุษจีนแล้วครอบครัวเราไม่ควรจะหิวโหยในช่วงปีใหม่นี้ ในเวลานี้นางเซียวกล่าวว่าหากเป็นไปไม่ได้จริงๆแค่ออกไปหางานพิเศษทำ หางานที่จ่ายเป็นรายวัน เซียวเวยเวยกล่าวว่าในตอนนี้ก็คงทำได้เพียงเท่านี้นั่นแหละค่ะ ในเวลาเดียวกันจางกุ้ยเฟิงบนชั้น3ก็กำลังประชุมกันกับลูกน้อง สถานการณ์ที่พวกเธอทั้งสามต้องเผชิญนั้นเหมือนกับสถานการณ์ของครอบครัวเซียวก็คือไม่มีเงิน ดังนั้นจางกุ้ยเฟิงจึงพูดกับทั้งสองคนว่าตอนนี้เราสามารถอาศัยอยู่ในคฤหาสน์หลังใหญ่นี้ได้แล้วซึ่งถือเป็นวาสนาของพวกเรามาหลายชั่วอายุคนส่วนเรื่องการกินฉันคิดว่าเราต้องหาวิธีแก้ไขด้วยตัวเอง ตงยูหลิงรีบพูดพี่กุ้ยเฟิงคิดจะทำอะไรดีอีกแค่2วันตรุษจีนจะมาถึงแล้วนะเราต้องเตรียมตัวกันด่วนอย่างน้อยก็ต้องมีอะไรรองท้องแก้หิวเช่นเมนูง่ายๆอย่างเกี๊ยวใช่ไหม จางกุ้ยเฟิงกล่าวว่า จริงๆแล้วมันก็ไม่ยากฉันรู้จักบริษัททำความสะอาดหลายแห่ง ซึ่งพวกเราก็เชี่ยวชาญในการทำความสะอาดบ้าน พวกเขาสามารถจ่ายรายได้ให้กับเราประมาณ 20 หยวนต่อชั่วโมงเรา3คนทำงานด้วยกัน 8 ชั่วโมงต่อวัน และ 1 คนรับเงิน 160 หยวน รวมกันได้ 480 หยวนต่อวันและตอนนี้จะครบปีแล้วต้นทุนของงานการบริการก็สูงขึ้น และการไปอาบน้ำถูหลังก็สามารถทำเงินได้มากมายเช่นกัน ตราบใดที่เรา3คนทำงานหนักเราทำเงินได้แน่นอนและพอเลี้ยงสำหรับชีวิตของเรา3คนหลี่เยฉินกล่าวทันที ไม่มีปัญหาพี่สาวแม้ว่าฉันจะเรียนมาน้อยแต่ฉันก็ไม่เกี่ยงงานหนัก ตงยูหลิงก็พยักหน้าอีกครั้งและอีกครั้ง เอาเป็นว่าเราทั้งคู่รับฟังแผนการของพี่กุ้ยเฟิง จางกุ้ยเฟิงส่งเสียงฮัมและกล่าวว่า อันดับแรก นอน พรุ่งนี้เราจะออกไปหางานกันแต่เช้า วิลล่า A05 ข้างๆเป็นอีกฉากหนึ่ง แม้ว่าหมาหลันจะมีเฝือกที่ขาของเธอ แต่เธอก็อารมณ์ดีทีเดียว คู่หนุ่มสาวเย่เฉินและเซียวซูหลันทานอาหารเย็นด้วยกัน ส่วนมาหลันเหยียดขาของเธอเอียงออกจากโต๊ะอาหาร ในขณะที่รับประทานอาหารเธอก็ดูโทรศัพท์มือถือไปด้วยการแสดงออกของเธอก็ดูผ่อนคลายมาก เมื่อเซียวฉางควรเห็นสิ่งนี้เขาอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยเธอ ฉันจะบอกว่ามาหลันคุณเนี่ยโรคจิตมากขึ้นเรื่อยๆนะคะของคุณเพิ่งหักไปเมื่อสักครู่นี้ แต่คุณไม่โอดครวญและสาปแช่งบนถนนแต่ดูเหมือนว่าคุณเป็นคนปกติแล้วก็โอเคมาก นี่มันไม่ใช่ตัวตนของคุณนะมาหลันจ้องมองเขาและพูดอย่างดูถูกคุณรู้อะไรไหมตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้วฉันได้เรียนรู้ที่จะพัฒนาตัวเองแล้วเย่เฉินอยากรู้อยากเห็นมากและถามว่าแม่ครับช่วยบอกผมทีว่าแม่มีหลักการทางความคิดทางจิตวิทยาอย่างไรมาหลันโบกมือความเจ็บปวดมันไม่ได้ทนทำใจได้ง่ายๆนะลูกเขยที่ดีของแม่เมื่อแม่นั่งอยู่ที่นี่หากมัวแต่คิดถึงขาของตัวเองเมื่อไหร่จะหายสักทีมันคงจะต้องอึดอัดมากขึ้นเมื่อคิดถึงมันมากขึ้นถูกต้องไหมยิ่งคิดก็ยิ่งอึดอัดจนสุดท้ายโกรธจนจิตตกและขาก็ไม่กลับคืนสู่ธรรมชาติได้นายว่าไหมเย่เฉินพยักหน้าโอ้ใช่แล้วครับนี่คือความจริงมันหลันหัวเราะคิกคักและพูดว่าดังนั้นแม่ไม่ได้คิดอย่างนั้นและแม่ก็ไม่ได้คิดถึงขาของตัวเองตอนนี้แม่แค่คิดถึงหลี่ชุยวาเย่เฉินเป็นใบ้อยู่พักหนึ่งหลี่ชุยวานั่นใช่อาของตัวเองนี่หว่าเย่ฉางมินมาหลันพูดอย่างมีชัยในเวลานี้แม่แค่คิดในใจว่ามันคงเป็นเวรเป็นกรรมในครั้งนี้ส่วนนักต้มตุ๋นหลี่ชุยวาที่จงใจจะตอบโต้ฉันนั้นไม่เพียงแต่เธอทำอะไรฉันไม่ได้ยังถูกจับด้วยไม่เพียงแค่นั้นเธอยังวางมวยกับแม่ด้วยอีกอย่างเธอไม่เพียงแต่ต่อสู้ไม่เป็นเท่านั้นแต่เธอยังถูกฉันอัดซะหน้าบวมเป่งทั้งจมูกก็ช้ำรวมทั้งใบหน้าด้วย5555นี่มันเจ๋งแค่ไหนแล้ว เมื่อหมาหลันพูดถึงเรื่องนี้เธอก็สดชื่นและพูดต่อ ตอนนี้หล่อนก็ถูกจับกุมแล้วฉันไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาตอบโต้ฉันอีกในอนาคต นายคิดว่าแม่ควรจะอารมณ์เสียดีไหม เซียวซูหลันถามด้วยความประหลาดใจ แม่คะหลี่ชุยวาคือใคร เป็นองค์กรแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า มาหลันตระหนักได้ว่าเธอพลั้งปากของเธอออกไป เลยรีบพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ใช่ถูกต้องหลี่ชุยวาเป็นหัวหน้าขององค์กรแชร์ลูกโซ่ ไอ้สารเลวนั่นแหละ บทที่ 1855 เย่เฉินประหลาดใจกับวิธีการคิดทางจิตวิทยาของมาหลานและในเวลาเดียวกันเขาก็โล่งใจสำหรับการแก้ไขปัญหาที่ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ สิ่งที่เขากังวลมากที่สุดก่อนหน้านี้คือ เย่ฉางมินเปิดเผยตัวตนของเขาอย่างไรก็ตามสไตล์การเจรจาของอาของเขานั้นช่างหยิ่งผยองและน่าขันยิ่งนัก บางทีในขณะที่เธออารมณ์ร้อนขึ้น มันก็อาจจะเปิดเผยตัวตนของตระกูลเย่ โชคดีที่เย่ฉางมินเลือกวิธีที่ผิด ทันทีที่เธอพบมาหลันเธอเขียนเช็ค100 ล้านแล้วยื่นให้มาหลันโดยตรงเป็นใครก็คิดว่าอาจโดนหลอกจู่ๆมาบอกให้ลูกสาวหย่าจากสามี และรับค่าจ้าง100 ล้านเป็นใครเขาจะเชื่อโง่เง่าสิ้นดี แล้วอีกอย่างดันไปพูดแทงใจดำมาหลัน คำว่าซิตี้แบงค์ทำให้มาหลันตอบสนองโดยตรงด้วยการใช้กำลัง เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ทีไรเย่เฉินก็อดหัวเราะในใจไม่ได้แบบนี้เขาเรียกว่าโตเพราะกินข้าวแก่เพราะเกิดนานความชำนาญใดๆไม่มีเลย เธออาศัยอยู่ที่เยนชิงมาหลายปีมักจะเป็นที่นับถือในทุกที่ที่เธอไปแต่เธอคงไม่คาดคิดว่าฮีโร่ของเธอจะถูกทำลายในจินหลิง ยิ่งไปกว่านั้นยังถูกฝ่ามือของมาหลันจนอักเสบถือได้ว่านี่คือบทเรียนครั้งแรกในชีวิตของเธอที่โดนคนอื่นทุบตี และอีกอย่างไหนๆก็มาแล้วเย่เฉินก็อยากสอนบทเรียนเล็กๆน้อยๆให้กับเธอในครั้งนี้ ในขณะที่เย่เฉินกำลังคิดอยู่ทันใดนั้นโทรศัพท์ก็ได้รับข้อความวีแชทเมื่อเขามองดูก็กลายเป็นว่าเป็นวิดีโอที่ส่งโดยหงห้าคลิปวิดีโอนี้แสดงให้เห็นว่าห้องพักของเย่ฉางมินมันเป็นห้องเล็กๆที่ทรุดโทรมและอาของเขายืนอยู่หน้ากล้องขมวดคิ้วไปข้างหน้า เขารู้ว่าหงห้าควรจะสอบถามเรื่องการดัดสันดานของเธอ ดังนั้นเขาจึงลุกขึ้นเดินไปเข้าห้องน้ำและคลิกที่วิดีโอ วิดีโอเริ่มเล่นและเสียงของหงห้าก็ดังขึ้น อาจารย์เย่ดูสิครับนี่คือห้องของอาของคุณ อยู่ในห้องเช่าของหมู่บ้านท้ายเมือง ในวิดีโอเป็นห้องขนาดเล็กไม่เกิน 20 ตารางเมตรห้องโทรมมากนอกจากเตียงตู้เสื้อผ้าโต๊ะทำงานและเก้าอี้แล้วแทบไม่มีอย่างอื่นๆอีกเลย แม้ว่าบ้านที่สร้างเองแบบนี้จะอยู่ในสภาพที่ย่ำแย่ แต่ก็มีข้อดีที่เจ้าของบ้านได้ทำห้องน้ำในตัวไว้สำหรับแต่ละห้อง อย่างน้อยก็ไม่ต้องไปเข้าคิวกับห้องน้ำรวม อย่างไรก็ตามโถส้วมนี้ดูธรรมดามากขนาดเล็กแตกบิ่นหักและค่อนข้างจะมืดมากในห้องน้ำ ส่วนชักโครกไม่มีแน่นอนเจ้าของบ้านจัดส้วมแบบนั่งยองๆราคาถูกๆมาให้ เย่ฉางมินยืนอยู่กลางห้องด้วยใบหน้าที่หดหู่และพูดอย่างโกรธเคือง คุณถ่ายให้เย่เฉินดูซิฉันจะอยู่ในที่โทรมๆแบบนี้ได้อย่างไร ขณะถ่ายทำวิดีโอหงห้าพูดอย่างเย็นชาว่า ทำไมคุณถึงจะอยู่ไม่ได้ดูอย่างอาจารย์เย่สิเคยอาศัยอยู่ในสถานที่ก่อสร้างมาตั้งหลายปี เงื่อนไขเลวร้ายกว่านี้มากท่านอาจารย์เย่ยังสามารถมีชีวิตอยู่ได้เลย นับประสาอะไรแค่7วันของคุณ เย่ฉางมินโกรธจัดอย่าเปรียบเทียบฉันกับเขา ฉันมีชีวิตอยู่มานานกว่า40ปีแล้วและฉันไม่เคยเจอวันที่ยากลำบากแบบนี้มาก่อน หงห้าเยาะเย้ยและกล่าวว่า ยินดีด้วยจากนี้ไปทัวร์ในฝัน7วันของคุณกำลังจะเริ่มต้น คุณไม่เคยมีช่วงเวลาที่ยากลำบากใช่ไหม 7วันข้างหน้านี้อาจทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้น หลังจากนั้นหงห้าพูดอีกครั้ง อาจารย์เย่ครับเมื่อมองดูสภาพแวดล้อมนี้แล้วคุณยังพอใจอยู่ไหมครับ ถ้าคุณคิดว่าเงื่อนไขยังดีเกินไป ฉันจะหาสถานที่ที่แย่กว่านี้ก็มีนะครับ เมื่อเห็นสิ่งนี้เย่เฉินก็อดหัวเราะไม่ได้ แม้ว่าเขาจะอายุไม่มากนักแต่เขารู้จักธรรมชาติของมนุษย์ดีกว่าคนส่วนใหญ่ หลังจากที่ได้เร่ร่อนนอกบ้านมาหลายปีและพบกับผู้คนมากมายทุกประเภท ดังนั้นเขาจึงชอบลงโทษคนชั่วร้ายจากรากเหง้าของธรรมชาติมนุษย์มากที่สุด ตัวอย่างเช่นเว่ยหยงเจิ้งแห่งบริษัทยาเว่ยที่ดูถูกแม่ของเว่ยเลี่ยงที่เกิดมาในภูเขาฉางใบชอบดูถูกคนอื่นและถ่วงเวลาคนอื่นไปตลอดชีวิตสิ่งที่เกลียดยิ่งกว่าคือถ้าพวกเขาไม่รุกรานคนอื่นก็ไม่เป็นไรอยู่ใครอยู่มันหากรุกรานผู้อื่นแล้วก็จะต้องโดนสั่งสอน ในกรณีนี้การปล่อยให้เขาปักหลักอยู่ในภูเขาฉางใบสถานที่ที่เขาดูถูกตลอดชีวิตของเขาถือเป็นการลงโทษที่ดีที่สุดสำหรับเขา และเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการชดใช้อีกด้วย